กับสวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ก็เป็นเช้าที่สองเองนะครับ ก็ ยิ้มรับ แต่เช้าเลยนะครับ ก็นี่นะครับ การดูแล จะร้อนจะหนาวจะเย็นนะครับ ก็จะเจอสภาพนี้นะครับ ก็มีเพื่อนๆทั้งใด แนะนำนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยัง สวยๆอยู่เลยนะครับ ชั้นบนนะครับ ขนาดเมื่อวานยัง เพิ่งจะ เริ่ม จับเม็ดนะครับ ก็ <coughs> เหมือนกันนะครับสภาพ นะครับ ถ้าเขาออกมาแบบนี้ก็จะต้องเจอสภาพแบบนี้แหละครับ ออกมาเป็นกลุ่มแบบนี้ นะครับ แย่งอากาศแย่งอาหารนะครับ ถ้าออกมาเดี่ยวๆโดดๆนะครับ เขาก็จะโตสมบูรณ์ ก็ยังสรุปไม่ได้นะครับ ก็ต้อง ให้เขาออกมาแบบนี้ก็ยังดีนะครับ จะเป็น แย้มเป็นยืด ตลาดต้องการหมดนะครับ ไม่พอด้วยซ้ำไป นะครับทุกวันนี้ จะว่าชื้นไปก็ไม่เชิงนะครับ ด้วยสภาพของเขาถ้า โตมาแบบนี้ก็ต้องเจอสภาพนี้แหละครับ อุณหภูมิก็ 30นะครับ ความชื้นก็ 70 เหมือนเดิมนะครับ ครับก็ดูแลกันไปนะครับยังไงก็ออกมาแล้วก็ นะครับ ตลาดต้องการหมดนะครับ วันนี้ก็ น่าจะเก็บเกือบหมดนะครับ